สามแต้มรัวๆเลยพี่น้องปลาดุก ปลาดุกปลาดุกอุ้ย ยกขึ้นโซ่บ้างพ่อพุ่นนะโอ้ย
หัวตายตายเลย
พุ่นนะครับ โอ้อยู่แล้วพี่น้อง โอ้ ตัวบักงามเลยครับ
เบ็ดมันสอด
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเราทุกท่านครับ นี่พามาใส่เบ็ดพี่น้อง กะเป็นไม้หมองเขาใส่กุ้งนี่นะครับ
ได้หลายแต่ว่า ได้หลายสิ
กับพ่อคือเก่า พ่อทักทายท่านผู้ชมน้ำไหน
สวัสดีครับ
เป็นเบ็ดโค้งครับมัน เบ็ดโค้งนะครับ ลองเอาเบ็ดโค้งมาเบิ่งพี่น้อง มันนี่นำมาหา10หลังครับ เป็นเหยื่อฮวก มันนี้น้ำก็ขึ้นคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกแล้วก็ตกหอดสวยครับ เอายุ่งก็ได้ ไปครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนพี่น้อง มาพบพ้อกัน ตอนยามเบ็ดครับผมบาดนี้พี่น้อง เราก็สิไปยามเบ็ดนำกันครับ หลังจากใส่แล้วก็เข้าไปกินข้าวครับ ก็ออกลงมายามรอบแรกพี่น้อง หลังแรกอยู่ น้ำก็หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าก็หาเลือกใส่โนนๆอยู่พี่น้อง ลองเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดฮวกที่เหลือจากใส่คลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับ
อืม
ว่าสิมีแต้มหรือบ่มีแต้ม
น้ำลง
ไปครับ แล้วพี่น้อง พี่น้องเฮา
จะดิน
โอ้
รวบรวบรวบ
จังได้ยินเสียงดิ้น อุ้ย อุ้ยปลาเข็งพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ปลาเข็งบ่แม่นปลาเข็งใหม่สมบัติจัก
อืม มันกระติดเดียว
นี่พี่น้อง ปลาเข็งใหม่รุ่นใหญ่ๆ
สองนี่
<laughs> ปลาเข็งใหม่รุ่นใหญ่สุดละคือครับ
เอามาใส่
เอา ขออนุญาตเก็บครับผม
ดิ
น้องเบิ่งปลาเขาอู้อู้
ดุกดุยดุกดุย
ปลาหยังบะ เฮ้ย
ดุกแล้ว
คือบ่ขึ้นพ่อ
ดุกแล้วมันขม ดุกอีหลี
อุ้ยลูกอีหลีพี่น้อง ว้าวนี่ละดงปลาดุกเฮา จนได้ขึ้นชื่อดงปลาดุกพี่น้องอู้เหลืองอุ้ยหุยครับ แต่ว่าตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะพ่อ
เอากระชังเข้ามาว่างเขาปิด
ก็สร้างเฮา สานเองเด้อพี่น้องนี่ ฝีมืออีพอ นี่ครับปลาดุก แต่ว่าเหลืองเอ้าหุ้ยใครอยู่มันบ่แล่นลงน้ำ
เอารูดแล้ว
<laughs> พี่น้อง โอ้ นี่ครับ ดึงหนวบหนวบแนมเบิ่งมาแต่ไกล โอ้เก็บครับผม เอาพี่น้อง ขั้นหมูครับ ขั้นหมูพี่น้อง อยู่บ่น้อ โอ้ยคือดึงเขามา
โอ้ย
โอ้บ่อยู่พี่น้อง ปาด แนมหาเบ็ดจนว่าเนาะพ่อ อยู่บ่ อุ้ยอยู่ครับ
ของปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกครับผม พี่น้อง
อะไร อ๋อ
โอ้คือของคักแน่แท้
โอ้โห คูบอยู่สี่เลย ขึ้นบ่ได้
มันสิหลุดก่อนบ่ โอ้อยู่แล้วพี่น้อง โอ้ ตัวบักงามเลยครับ
เบ็ดมันสอดออกพี่เลยตัว
เบ็ดมัดไว้เลยเนาะ โอ้พี่น้อง นอน ยังกันหาเบ็ดพี่น้องคือจังใส่ไว้นี่นะ
โอ้เลย
เบ็ดหมูจำเลยครับโอ้ปลาดุกสองแต้มเลยพี่น้อง สมกับฉายา ดงปลาดุกอีหลีพี่น้อง แต่ว่าปลาดุกอยู่นี่ตัวงามๆเนาะพ่อ ตัวงามเนาะพี่น้อง
เขาหนวด
นี่ เขาหนวดมันดีขนาดครับ อู้
เข้าไปเข้าไป
เก็บครับ
โอ้ใครอยู่บ่ตาย
เนาะ มาท่านพี่น้อง อู้พี่น้องเบิ่งขั้นเบ็ดครับ ปาด อิหยังวะ ลูกอีกแล้วพี่น้อง อู้
ตั้งไหน ของบ่
อุ้ยอุ้ยผู้เด็กตัวมันอู้เหลืองอุ้ยอุ้ยอีกแล้วพี่น้อง ปาด สามแต้มครับผมโอ้โห ปาดสามแต้มรัวๆเลยพี่น้องปลาดุก ปลาดุกปลาดุกอุ้ย ยกขึ้นโซ่บ้างพ่อพุ่นนะโอ้ย
หัวตายตายเลย
พุ่นนะครับ เฮ้ย
มันเป็นนางงาม
ปาด ปวดโผปลาดุกตัวนี้ แต่ว่าอยู่นี่รุ่นงามๆก็ได้ไปหลายตัวแล้วเนาะพ่อ นี่ ปลาข้าวหนวดอยู่ดีขนาด
โอ้ของดี อ่ะ
เอา เก็บครับ
จะชังมาโอ้สามตัว
กระชังหมานครับ ไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง
อ้าวใส่บิ๊กขึ้นเรื่อยอยู่
อีกสองหลังสุดท้ายพี่น้อง สองหลังสุดท้ายครับ ไปลุ้นน้ำกันอุ้ยอุ้ยพี่น้องอู้อู้สองหลังสุดท้าย สองหลังสุดท้ายอีหยังวะ อุ้ยปลาเข็งพี่น้องโอ้ดึงแบบแห้งครับ <laughs>
จะตื่นเต้นเลยว่ะ
ดึงแบบ โอ้ ว่าแม่นปลาใหญ่พู้นแหล้วพี่น้อง แต่ว่าปลาเข็งนี่มันดึงดูเดือดแห้งเด้อครับ ถึงสิตัวน้อยตัวใหญ่นี่ เบ็ดอ่อนๆ อ้าว ตัวเล็กตัวน้อยเก็บไปก่อนพี่น้อง
สรุปรอบแรก
รอบแรกครับผม
สามดุก
ปลาดุก3ปลาเข็ง2ครับ
โอ้ดุกงามๆเลย
เนาะ
สาม
ดุกงามๆครับ โอ้ ก็ถือว่าใส่ได้ครับ รอบแรกพี่น้อง พี่น้องเบ็ดหมูครับ
อิหยังอะ อาเตียบ
อู้ ก็ไปแนวนั้นพ่อ มึงกอเขาไหม
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
อิหยังวะ อยู่บ่พี่น้อง
บ่อยู่
อยู่บ่ โอ้ย เบิ่งขั้นเบ็ด นั่น บ่อยู่อีหลี โอ้ย เสียดายพี่น้อง เบ็ดหมู
กินที่เลย
เอาเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ เป็นรอบสองเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้พี่น้อง โอ้ อุ้ยอิหยังวะ เข็งใหญ่บ่
คอ
โอ้ปลาคอพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว โอ
คือ้ เรียมเรียกโอ้ยเละ
แต้มแรกอุ้ย เกือบหลุดพ่อ
โอ้ยเนี่ย
อุ้ยหน่อยๆครับ ใครอยู่เอาขึ้นมาไว้
เอานั่นมา
เอา โอ้ เกือบแม่นหลุดครับผม นี่กระสั่งหมานเฮา กระปูมากวนบ่จับ
เกล็ดเหลือนที่มันดิ่น
ตัวงามๆครับ แต้มแรกพี่น้อง ไปครับ อ้าวทางนี้ทำงานพี่น้อง อู้ดุกอีกแล้ว อู้พ่อ ดุก
หมุนครับ
เอาขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง โอ้อุ้ย หรุดเด้
อุ้ย
อู้ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องปลาดุกใหม่บ่
เออไปดูมา
นี่ครับ อ้าว ยกขึ้นสู้มึงพ่อนี่
กำยาก
<laughs> คันแม่นยามตึกแหนี่ซ้ำนี่นี่ปักมือไว้เลยพี่น้อง อ้าว หักเงียงไว้เรียบร้อยเด้อครับ
เออติดดี
เป็นไดพี่น้อง
แต้มสอง
ไม้ดงปลาดุกครับ
แต้ม
นี่
สอง
ปลาคอกำลังได้ตัวเดียวเนาะพ่อ ไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ ไปเบิ่งพ่อ อิหยังมันดึงแนวนี่ เฮ้ยพี่น้อง อุ้ยกด
อุ้ย
กดพี่น้องปลากด อู้มานี่ต้องได้เทิงดุกเทิงปลากดครับผม อู้ปลาเงียง
โอ้โห
ปลาเงียง อู้ปลาแสบพี่น้อง
กดแถวนี้บ่มีกดใหญ่ดอก
เนาะมีแต่รุ่นนี้ครับผม
ยังก็ใหญ่กว่านี้แน่น้อยหนึง
อู้ ปลากดหนวดยาวๆเนาะ
กดเหลืองกดเหลือง
ตัวใหญ่ปานไหนพี่น้อง แต่ละแนวใส่ครับ นี่
แต้มที่สาม
แต้ม3ครับผม
ของรอบที่สอง
มื้อนี้ก็คือสิได้ยาม2รอบเนาะพ่อ2รอบแล้วก็เมื่อนอนครับผม ไปรุ่นหลังต่อไปครับผมบาดนี้
แล้ว
ปรากฏบ่ อุ้ยพี่น้อง ปรากฏ2แต้มเลยครับ รอบนี้ อู้ตัวสำคัญเนาะพ่อ อู้พี่น้อง
กดหน่อย
ตัวนี้น้อยกว่าอยู่พี่น้อง อู้ บ่ธรรมดาครับไม้ดงปลาดุกพี่น้อง ได้เทิงปลาดุกเทิงปลากด แต่ว่าปลาเข็งมารอบนี้ตัวบ่ใหญ่ครับ ช่วงแรกๆนี่อู้ตัวงามปลาเข็ง
ย่างงามเลยปลาเค็งโคตรใหญ่ว่ามันที่ใหญ่สุด เกือบสุด
แม่น หลังสุดท้ายพอดีเนาะ หลังสุดท้ายพี่น้อง นี่
ไม่ผิดหวัง
ได้ 4 แต้มครับผม ก็สรุปแต้มเลยเหรอครับ
รอบนี้ได้สี่
ปรากฏ2
ลูกหนึ่งคอหนึ่ง
โอ้ ไปตืมกันกับตัวอยู่เฮือนครับปรากฏ เดี๋ยวเราไปรุ่น มืออื่นเช้าน้ำกันครับผม ไปครับ นี่ครับพี่น้อง เอาเร็วอู้ อู้ปลาหยังวะ หุ้ย ปลาคอครับปลาคอ อุ้ยบ่แม่นพี่น้องปลาดุก อู้ ผมบ่ทันกลับนะครับบ่ทันเมื่อพี่น้องได้ยินเสียง ได้ย่างกลับมาเบิ่ง อู้ปักเขามองดีเลยครับ กินใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง อู้ ย่างหนีบ่ทันไกลนะครับ ย่างกลับมาเบิ่ง นี่ครับโอ้ปลาดุก ใส่ถือว่า ใส่ได้ครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับไปลุ้นกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ไปครับ นี่พี่น้อง ใส่กันมา2มือครับก็มาร่วมกันไว้ ตัวนี้ก็ว่าท่านเท
เฮ็ดกินไปน้ำแน่
เฮ็ดกินกะเทิงตายน้ำแน่พี่น้อง กะละมังนี่คันไผสนใจก็
เฮ็ดเอา
ถามเข้ามาได้เด้อครับ
<laughs>
ละ200เนาะพ่อ กะละมังนะครับ สานเองพี่น้อง สานเองนะครับ สั่งได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับผม
แต่ว่าบ่ได้ส่ง
แต่ว่าบ่ได้ส่ง
200บ่ได้ค่าส่ง
ถ้าแม่นอยากส่งก็ต้องเพิ่มค่าส่งอีกเนาะพ่อ
มันส่งยากนี่แหแบบของมันส่งบ่ได้ดอก
ค่า แม่น
อยู่ตามท้องตลาดมีขายอยู่
ว่าผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็ ถามเข้ามาว่าเฮ็ดเองหรือซื้อครับตัวกะละมังใหญ่ กะละมังใหญ่นี่ก็เฮ็ดเองคือกันครับ
ตัวหนึ่งไปลืมไว้โคราช
ตัวหนึ่งลืมไว้โคราชเนาะบ่ได้เอามานำ ก็ได้ซื้อแต่กะละมังครับกะละมังเฮ็ดบ่เป็น ก็เลยได้ ซื้อเพิ่น คันสานเป็นก็ได้สานเอานะครับ ตัวนี้มันแคบแน่พี่น้อง แคบแน่ ปลาก็ประมาณ3โลได้อยู่เนาะพ่อ ถึงบ่
3-4 โล
3-4โลพี่น้องจั่งแน่นนะครับ
ว่าเห็ดปากไงเป็นไดปลาออก
ปลาออกยากเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดปากใหญ่เนาะ
ของ
ลงแล้ว เราได้มาว่างหัน ตัวนี้ก็สานเองเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ก็สานอีก
ตัวนี้ก็วงอันพัดลมได้เนาะแม่นบ่ วงอันขอบพัดลมพี่น้อง
อันนี้แง่พักทีละตาละตา
เอานิ้วแหย่เอาเด้อพี่น้อง
คนสานแหบ่เป็นนะมาสาน
<laughs> อันคันสานแหเป็นก็สิไวกว่านี้อยู่เนาะ อันอิหยังเกาะแนวสาน เขาเอิ้น จื่อชื่อบ่ได้พี่น้อง
กีม ใส่กีม สานแห
อันแหลมๆพี่น้อง
อันนี้สานแหบ่เป็น อันนี้แง่
อันนี้ถนัดซ้ายบ่ เนาะ
นิ้วแง่ที่ละตาละตา ตัวนี้คือกัน
มาตรฐานนะครับนี่เอานิ้วรองเอา
นิ้วแง่
<laughs> มาตรฐาน
ตามือดีแฮะ
แล้วก็หัดเข้าซื่อ ให้มันพอดีนิ้วเนาะ
ประมาณกะเอา
ถังตัวนี้ก็ได้อยู่ครับ 3-4 โลจั่งแน่นพี่น้อง ไปอยู่ใกล้ๆคันอยาก อุดหนุนก็ สอบถามเข้ามาได้ครับผม คอมเมนต์เข้ามาเลยครับ แล้วพี่น้องเบิ่งน้ำติงๆครับ
เห็นแต่ปาก
ปลากดพ่อ อุ้ยพี่น้องปลากด
ตัวงาม
อู้ตัวนี้ตัวงามครับโอ้ นี่ เป็นไหนพี่น้องไม้นี่ ปลากด3แต้มเด้อพี่น้อง รวมทั้งมื้อคืนนำ ตัวนี้ตัวงามแน่ ยกขึ้นโซ่เบิ่งพ่อนี่ครับ ไม้นี่ก็มา ปลากดทุกเที่ยวครับ นอกจากมื้อฝนตกพี่น้อง หักได้บ่
ว่าอะไรครับมันสิตายอ่ะ
เอาเก็บครับผม
ตายก่อน
พี่น้องล้างต่อไปครับ
นวด
ยังอุ้ยกดอีกแล้ว พาจุด ไม้นี่พี่น้องอู้กดคือ
เป็น
อู้ รุ่นซ้ำกันเลยครับ
กด
กดพี่น้องอู้ไม้นี่ ไม่ธรรมดาครับ กับปลากดพี่น้อง รอบนี้ถือว่าปลาเงียงนี่สิหลายกว่านะครับ พวกปลาดุกปลากดพี่น้อง ปลาคอได้ตัวเดียว
น้ำขึ้นปลากดมันเหลืองเนาะ
แม่น นี่พอเอายกโซ่เบิ่งนี่ครับ
กินปลาเข็งได้บ่
นี่ครับ สอบถามเลยเด้อพี่น้องรุ่นนี้มันกินปลาเข็งหน่อยได้บ่ครับ ผู้ที่มี
น้อย
ผู้ที่เคย
น้อยอีหลีแหล้วเนาะ
เนาะแม่น
ถ้ามองเลาะหางขีด
แม่น
ซ้ำนิ้วมือมันกินตัวบ่ใหญ่
อ้าวเก็บครับ เอาพี่น้องหลังนี่
ดึงดุบๆอยู่บ่
อยู่บ่อุ้ยอยู่ อู้ปลาดุกครับนาน หมายดงปลาดุกพี่น้องเงียงอีกแล้ว
แต่ของเงียงเลยเจ้า
โอ้ เข้านวดนี่ อยู่ดีขนาดเนาะพ่อ
อย่าประมาท
ประมาทบ่ได้เด้นี่ จมมือเมื่อเฮือนได้นี่พี่น้อง
มาเบ็ด ขึ้นเงียงปลา
<laughs>
ประมาทไม่ได้
เก็บพี่น้อง ครับ
สั่งหมัน
ปั๊บนี่รุ่นหลังต่อไปกันครับอีกแล้วพ่อ เบิ่งหามันพี่น้อง เห็นบ่ครับ
ตายบ่
โอ้บ่ตายบ่ตาย มันพันนั่นกลัวเขา โอ้รู้แล้วรู้แล้ว หลากมันขึ้นมาโอ้โหซ้ำกันเลยพี่น้อง
ซ้ำกัน
<laughs> ปาดโถ ถึงปลาดุกถึงปลากด
ดุกใหม่ได้แต่ดุกใหม่ยามเช้ามา
เนาะ ใส่ซ้ำกันเลยพี่น้อง
ดำๆบ่ทันเหลือง
นี่ เป็น4แต้มครับบัดนี้เช้านี้เฮา กดหลุดโอ้อันเงียงล้วนๆเลยเนาะพ่อ <laughs> หาเกียงเลยบ่ ตัวหน่อยมัน
น้อยก็สิ
สั่นมันหักเนี่ย เก็บครับผม นี่เสร็จโจรพี่น้อง เรียบร้อยไปรุ่นหลังต่อไปครับสรุปแต้มครับผม
เช้านี้
เช้านี้พี่น้อง นี่ปลากด2ครับปลาดุก2
ซ้ำกัน
<laughs> ซ้ำกันเลยพี่น้อง4ตัวที่ตัวนี้น้อยน้อยก็มูแน่อยู่เลื่อนมู
ปลาเงียง
ครับปลาเงียงล้วนๆเลยพี่น้องสมสายากับไม้ดงปลาดุก
ปลาเงียงนี่คือปลาบ่เสมอเด้ มันเงียง
<laughs> เบ็ด50หลังก็ถือว่าผ่านเนาะพ่อ สำหรับผลงานนะครับ ถือว่าผ่านครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศโว้โว้แล้วพี่น้อง สวยคักแน่ดะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำครับ ขอลาท่านผู้ชมนำแน่
สวัสดีครับ
ครับผม